สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mr.Sundry วันนี้เราก็จะมาสุ่ม
วาดรูปตามโจทย์
วาดรูปตามโจทย์
กติกา ให้วาดรูปตามโจทย์ถ้าเกิดว่าวาดสวยจะได้ของขวัญตามชิ้นที่ดูงาม
พี่จะให้น้องวาดรูปเนซึโกะค่ะ
ได้เลยค่ะ
เริ่ม 3 2โอเค ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะโชว์ให้เพื่อนๆดูสิ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ เป็นยังไงบ้างคะเนี่ยอันนี้
อันนี้คือ เนซึโกะค่ะ
โอเค ของรางวัลของน้ำเย็นนะคะก็คือ มันคืออะไรก่อน
กระเป๋ารูป Care Bear
Care Bear สีอะไร
ส้ม
เก่งมาก นี่เอาไปเลย
นี่ให้ปลอมนะ
ให้จริง สวยไหม
สวยอ่ะเดี๋ยวเอาไป
ขอบคุณทุกคนยัง
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ที่ส่งเงินมาให้หนู
ที่ส่งมาให้พวกเราละค่ะ บ๊ายบาย จ้า